นายกชมกองทัพเดินหน้าหนองวัวซอโมเดลแบ่งที่ดินทหารให้ประชาชนทำกินมอบเป็นของขวัญปีใหม่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังแถลงภายหลังการประชุมชี้แจงมอบนโยบายแนวทางการปฏิบัติงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน ว่าเป็นการประชุมรวมกับกรมนครั้งแรกซึ่งหลังจากได้พูดคุยกับกองทัพแล้วอยากเพิ่มบทบาทในหลายมิติวางหลักฐานสร้างความพร้อมให้กับประเทศไทยเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับประชาชนรวมถึงความมั่นคงในชีวิตนี้หมายถึงความมั่นคงที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตและเศรษฐกิจปากท้องของประชาชน โดยประเด็นแรกคือต้องช่วยเหลือประชาชนในยามเกิดภัยพิบัติระดมสรรพกำลังรวมถึงทรัพยากรและเครื่องมือของกองทัพรวมกับส่วนราชการเพื่อช่วยเหลือประชาชน นายกรัฐมนตรีระบุว่าอีกเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่และมองว่ากองทัพมีความปรารถนาดีซึ่งมีการพูดคุยตั้งแต่วันแรกๆที่ตนเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคือการแก้ไขปัญหาความยากจนปัญหาที่ดินทำโดยนำที่ดินของหน่วยทหารที่เกินความจำเป็นมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับประชาชนโดยเฉพาะที่ดินทำการเกษตรใช้เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อสร้างรายได้สร้างโอกาสและความเข้มแข็งด้านสังคมของประเทศ พร้อมขอชื่นชมกองทัพได้นำนโยบายการนำที่ดินที่ดูแลภายใต้กองทัพมาดำเนินการผ่านโครงการหนองวัวซอโมเดลมีเนื้อที่ เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ไร่มีกำหนดส่งมอบให้กับประชาชนในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกสิบหก นี้ถือเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนจากกองทัพไทยซึ่งเรื่องนี้เป็นส่วนที่ดีที่กองทัพไทยจะได้ร่วมมือในการพัฒนาประเทศและขยายไปในพื้นที่ต่างๆส่วนตัวมีความชื่นชมในเรื่องนี้และเป็นเรื่องที่เราพูดคุยกันมาภายในเวลาไม่กี่เดือนก็ออกมาเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนนายกรัฐมนตรี ระบุ นายกรัฐมนตรียังกล่าวอีกว่าได้มีการหารือเรื่องปัญหา พี เอ็ม สอง ห้า เพราะอีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าสู่ปัญหานี้แล้วจึงเห็นว่ากอรมนซึ่งมีทีมงานร่วมกับนักวิชาการการเกษตรในการเปลี่ยนวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรให้มีมูลค่าแทนที่จะถูกเผาก่อให้เกิดฝุ่นพิษจึงอยากขอให้ขยายผลอย่างจริงจังและขอให้ส่วนราชการต่างๆสนับสนุนเพื่อคืนอากาศสะอาดคืนคุณภาพชีวิตคืนศักดิ์ศรีและสุขภาพที่ดีต่อคนไทยทุกคน นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังยืนยันว่าการหารือกันวันนี้ไม่มีเรื่องใดที่เกี่ยวข้องกับการยุบกอรมนเลยซึ่งตนได้พูดคุยกับผู้บัญชาการทหารบกว่าที่มาที่ไปเรื่องนี้คืออะไรวันนี้บริบทการทำงานของกอรมนก็เริ่มเปลี่ยนไปการคุยกันเป็นเรื่องการพัฒนาและการลดช่องว่างระหว่างกองทัพกับประชาชนให้ลดน้อยลงเช่นโครงการมอบที่ดินให้กับประชาชนที่หนองวัวซอก็จะขยายไปในพื้นที่อื่นด้วยพร้อมขอให้ดูด้วยว่าการรมอบที่ดินไปแล้วหากไม่มีแหล่งน้ำก็ต้องดูเรื่องระบบชลประทานด้วยเพื่อให้สามารถประกอบอาชีพอีกทั้งยังมีเรื่องขอ องค์ปัญหาภัยแล้งด้วย ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการยุบกอรมนไม่ได้อยู่ในความคิดของรัฐบาลนี้ไม่ได้อยู่ในความตั้งใจและไม่ได้อยู่ในนโยบายของรัฐบาลชุดนี้แม้แต่น้อย ส่วนกรณีที่พรรคก้าวไกลเดินเกมล่ารายชื่อประชาชนเสนอร่างกฎหมายยุบกอรมนนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าหากฟังที่ตนแถลงวันนี้หน่วยงานรัฐที่ทำงานรวดเร็วพูดกันอย่างผู้ใหญ่ๆทานข้าวกับผู้บัญชาการเหล่าทัพไปขอไปเรื่องเดียวขอไปแป๊บเดียวเดือนครึ่งก็ออกมาแล้วเราพูดด้วยผลงานดีกว่าอย่าไปพูดเรื่องวาทกรระมอเรื่องอื่นก็เป็นให้เรื่องของพรรคนั้นๆไปให้เขาเข้าไปเข็นเข้าสู่สภาเองก็แล้วกันทางฝ่ายกองทัพฝ่ายหน่วยงานรัฐและการเมืองที่เกี่ยวข้องเราทำงานอย่างเดียวให้ประชาชนตัดสินใจ เมื่อถามว่าแสดงว่านายกไม่ได้มองว่ากอรมนเป็นเครื่องมือการเมืองของรัฐบาลแต่ละสมัยใช่หรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าการพูดคุยกับผู้บัญชาการเหล่าทัพไม่มีเรื่องการเมืองไม่มีการไปขอร้องให้ยกย้ายใครแม้แต่นิดเดียวที่คุยบ่อยที่สุดคือผู้บัญชาการทหารสูงสุดกับผู้บัญชาการทหารบกเรื่องช่วยเหลือคนงานที่ติดอยู่และถูกจับกุมโดยกลุ่มฮามาสยืนยันไม่มีเรื่องการเมืองมีหลายคนที่ปิดทองหลังพระอย่างนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ช่วยอย่างเต็มที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการ คลังก็ช่วยคุยกับกรมธนารักษ์เพื่อดำเนินการทางกฎหมายในการนำที่ดินสู่ประชาชนไม่มีเรื่องใดเรื่องการเมืองไม่มียืนยัน ภายหลังแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนและเสร็จลอเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองผอรมนได้เชิญนายนายกรัฐมนตรีไปดูห้องทำงานในฐานะผอรมนที่จัดเตรียมไว้ให้ที่อาคารศูนย์ประสานข่าวกรองแห่งชาติซึ่งกอรมนได้มีการปรับปรุงห้องทำงานในขณะเดียวกันได้เตรียมห้องนอนให้กับนายกรัฐมนตรีอีกด้วย ภายหลังจากที่ดูห้องทำงานเสร็จนายกรัฐมนตรีระบุว่าห้องทำงานรู้สึกเป็นสัดเป็นส่วนดีด้วย ส่วนจะเปลี่ยนใจจากการนอนที่ทำเนียบรัฐบาลกอรมนหรือไม่นายเศรษฐาไม่ตอบแต่ได้หัวเราะและยิ้ม ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะยกมือไหว้และกล่าวขอบคุณผู้บัญชาการทหารบกและคณะที่มายืนรอส่งขึ้นรถกลับ ด้านพลเอกเจริญชัยกล่าวว่าในวันนี้นายกรัฐมนตรีได้ชมอาคารต่างๆในกไก่ออ่างรอเรือมนซึ่งนายกรัฐมนตรีระบุว่าเป็นอาคารเก่าที่ต้องอนุรักษ์ไว้เช่นเดียวกับอาคารเพชรรัตน์ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้ชมห้องนอนที่ทางกอรมนจัดเตรียมไว้ให้แล้ว